สวัสดีครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตอนนี้ธุรกิจ SME ไทยแย่แล้วนะ ข่าววันนี้นะครับผมเอามาจากหนังสือพิมพ์อะไรจำไม่ได้ละนะครับ เขามีข่าวไว้ว่าอย่างนี้ SME ไทยหนี้เสียพุ่งนะครับ มีโอกาสปิดตัว สูงนะครับ ตอนนี้นะครับหนี้เสียธุรกิจ SME ไทยนะครับมีอยู่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ เป็นจำนวนบริษัทนะ อันนี้เฉพาะนะครับบริษัทที่เป็น SME ที่เป็นรหัสลูกหนี้ สองหนึ่ง มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บริษัทนะกำลังจะเป็นหนี้เสียและกำลังจะเจ๊งนะตอนนี้นะครับหลายภาคส่วนก็อยากจะให้รัฐบาลนะครับช่วยนะครับออกมาตรการอะไรก็ได้นะมาช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มนี้อ่ะวันนี้ต้องบอกว่าลูกหนี้กลุ่มนี้คือลูกหนี้กลุ่มรหัส สองหนึ่งนะหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยลูกหนี้กลุ่มรหัส สองหนึ่ง คืออะไร ผมอธิบายอย่างนี้ ลูกหนี้กลุ่มรหัส สองหนึ่ง อันนี้เฉพาะธุรกิจ SME นะไม่ใช่ธุรกิจบุคคลทั่วไปนะเป็นธุรกิจ SME คือลูกหนี้รหัส สองหนึ่ง เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรหัสที่อยู่ในเครดิตบูโรนะฮะเครดิตบูโรเนี่ยนะครับเขาจะมีรหัสอยู่ที่ หลักๆนะก็คือหนึ่งก็คือรหัส หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ นี่คือหนี้ปกตินะครับแล้วก็รหัส สองศูนย์ อันนี้ไม่ปกติ สามศูนย์ ก็ไม่ปกตินะครับรหัส สี่สอง สี่สาม เนี่ยอาจจะปกติหรือไม่ปกติก็ได้นะคือรหัส สี่สอง หรือ สี่สาม รหัส รหัส สี่สอง นี่คือรหัสที่โอนโอนหนี้ไปให้เจ้าหนี้ใหม่นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นหนี้ปกติก็ได้นะที่โอนไปหรืออาจจะไม่ปกติก็ได้ เอาเป็นว่ารหัส สี่สอง คือการโอนหนี้รหัส สี่สาม คือปิดหนี้นะครับอย่างที่บอกรหัสขึ้นต้นด้วยเลขสี่เนี่ยอาจจะเป็นหนี้ปกติหรือไม่ปกติก็ได้นะแต่รหัส หนึ่งศูนย์ นี่ปกติแน่นอนนะสองศูนย์ สามศูนย์ นี่ไม่ปกตินะวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องธุรกิจ SME ที่เป็นรหัส สองหนึ่ง รหัส สองหนึ่ง คืออะไรนะธุรกิจ SME รหัส สองหนึ่ง ก็คือ ลูกหนี้เหล่านี้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจเหล่านี้นะครับ SME เหล่านี้เขาเป็นหนี้ที่ เขาเรียกว่าเป็นหนี้ปกติมาโดยตลอด เป็นหนี้ดีอ่ะคือเคยเป็นหนี้รหัส หนึ่งศูนย์ มาตลอดแล้วมาเป็นหนี้เสียตอนหลังโควิดเขาจะเริ่มนับตั้งแต่เดือนประมาณเดือนมีนาเมษาปี สองพันยี่สิบ นะเพราะโควิดเข้ามาประเทศไทยเนี่ยประมาณปลายปลายปี สองพันสิบเก้า เข้ามาปลายๆแต่มาระบาดจริงๆประมาณช่วงต้นปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหนี้กลุ่มนี้นะครับ SME กลุ่มนี้เขาจะมี ได้รับผลกระทบนะจากโควิดทำให้เขาเป็นหนี้เสียนะเครดิตบูโรเขาก็เลยแบ่งกลุ่มลูกหนี้เหล่านี้เป็นกลุ่มรหัสสองหนึ่งคือเป็นหนี้ดีปกติมาโดยตลอดแล้วมาเป็นหนี้เสียตอนหลังโควิด ตอนนี้นะครับลูกหนี้ รหัสสองหนึ่งโดยเฉพาะ SME เนี่ยอย่างที่บอกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บริษัทเนี่ย ยอดรวมหนี้เสียเนี่ยประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านเนี่ย กำลังแย่แล้วนะครับเขาก็เลยอยากที่จะ ช่วยเหลือนะครับโดยภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาอยากจะช่วยเหลือนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยเจ๊งหรือปิดกิจการไปเนี่ยครับผลกระทบเพียบเพราะว่าอะไรครับ การเลิกจ้าง มีผลกระทบคือลูกจ้างเอา SME หนึ่งมีสักสิบ สิบคนนะสิบคนนะมี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บริษัท เอาสิบคูณเข้าไปแสนคนแสนคนที่ถูกเลิกจ้างนะแล้วแสนคนนั้นนะเลี้ยงดู พ่อแม่พี่น้องไม่ใช่สิพ่อแม่ ลูกเมียอีกกี่ชีวิตนะครับ เขาเลยไม่อยากให้เกิดปัญหาปิดกิจการนะครับเพราะจะเป็นผลกระทบไปในวงกว้างเขาก็เลยบอกว่าอยากที่จะให้มีมาตรการอะไรออกมาได้ไหมนะครับที่จะช่วยเหลือธุรกิจ SME กลุ่มสองหนึ่งเนี้ยนะครับคือหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเดิมเนี่ยมีการ พักชำระหนี้นะครับหรือถ้าจ่ายก็จ่ายแต่ดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ย เขาบอกว่ามาตรการนี้มันไม่เพียงพอต่อการช่วยเหลือ SME เหล่านี้ อยากที่จะมีมาตรการเช่นนะครับถ้ามีการพักดอกเบี้ยเนี่ยให้จ่ายเข้าไปเนี่ยให้ไปตัดต้นบ้างนะอย่าตัดแต่ดอก อ่ะโอเคอันนี้ว่ากันไปตามนี้นะครับหรือสองเนี่ยเขาบอกว่า <coughs> อยากที่จะให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปกระตุ้นธนาคารนะฮะให้ ลูกหนี้กลุ่มรหัสสองหนึ่งเนี้ยนะครับสามารถที่จะขอสินเชื่อจากธนาคาร เพื่อมาเสริมสภาพคล่องได้นะเพราะว่าตอนนี้ ต้องบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับเหนื่อยไม่มีสภาพคล่อง นะก็อยากจะให้ เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่ารหัสลูกหนี้รหัสสองหนึ่งเนี่ย กำลังประสบปัญหาในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนทำให้ขาดสภาพคล่อง อย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ประกอบกับนะ ตอนนี้ SME ไทยเนี่ยก็อ่อนแรงลงเพราะว่าคนไทยเนี่ยเขาเรียกว่ามีกำลังซื้อที่เปราะบางมากนะครับแล้วก็ภาพรวมอ่ะมันไม่ดีและดอกเบี้ยมันก็สูงด้วยนะฮะ อ่ะโอเคนี่คือ ภาพรวมที่ผมจะสรุปให้ฟังว่า ตอนนี้ SME ของไทยเนี่ยแย่แล้วนะโดยเฉพาะลูกหนี้ SME รหัสสองหนึ่ง เอ่อต้องบอกว่า จากการที่ผม มีประสบการณ์ตรงนี้โดยตรงนะฮะเอ่อเพราะว่าลูกค้าผมกลุ่มหลักๆคือกลุ่ม SME นี่แหละที่มาจ้างบริษัทผมเป็นที่ปรึกษาการเงินแล้วก็เป็นตัวแทนในการเจรจาหนี้ให้ ลูกค้าหลายรายสำหรับที่เข้ามาหาผมนะผมบอกเลยว่าบางครั้งนะผมไม่รับไม่รับเคสเพราะว่า เออ คุยกับลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็ เข้าไปดูไส้ในแล้ว ปรากฏว่าธุรกิจพี่มันไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวผมคุยลูกค้าธุรกิจพี่มันไปไม่ได้แล้วนะ เออคือผมปรับโครงสร้างหนี้พี่ได้สมมุติผมปรับโครงสร้างหนี้ให้พี่จบพี่ก็ไม่น่าจะจ่ายได้เพราะธุรกิจมันไปไม่ได้นะลูกค้าหลายคนจะโทรมาถามผมว่าคุณอู๋ทำไงดีตอนนี้ขายของไม่ได้เลยนะครับมีปัญหานู่นนี่นั่นนะบอกอ่าอันนี้มันไม่ใช่ปัญหาผมแล้วนะพี่ไม่ใช่ว่าผมไม่รับผิดชอบอะไรนะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่ผมจะคอมเมนต์พี่ช่วยพี่ได้แล้วแหละเพราะว่า ผมเองไม่มีประสบการณ์เรื่องการบริหารธุรกิจนะต้องบอกตรงๆนะมีประสบการณ์เป็นการที่ปรึกษาการเงินในการแก้หนี้ ผมแก้หนี้พี่ได้ส่วนที่จะไปขายของพี่จะไปหาลูกค้าพี่จะอะไรตรงนั้นน่ะพี่ต้องรู้อยู่แล้วพี่ทำธุรกิจมาขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ลูกค้าก็หลายราย SME หลายรายเนี่ยเหนื่อยนะครับแล้วก็ น่าจะไปยากผมบอกเลยนะลูกค้ากลุ่ม SME ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบริษัทเนี่ย ยอดหนี้รวมประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านเนี่ย ต่อให้ปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะครับโอกาสฟื้นก็ยังยากอยู่เพราะ มันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆต่อให้นะฮะ รัฐบาลเอาเงินตัวเองไปอัดฉีดให้เขาก็เถอะนะเอาไปเป็น ส่วนใหญ่เขาจะให้กู้ในรูปแบบของค่าใช้จ่ายนะ มีเยอะแยะผมบอกเลยเอา soft loan soft loan ที่ผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ย นะเขาใช้กู้เพื่อไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะเงินเดือนพนักงานนะครับผมบอกเลย ให้กู้ไปก็ไม่มีประโยชน์สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเงินกู้ก้อนนี้มันก็จะละลายหายไปมันเหมือนกับอะไรไหมครับเป็นเหมือนกับบุคคลธรรมดาทั่วไปคนไทยนี่แหละที่มีหนี้เยอะแล้วก็ไปกู้หนี้ใหม่มาจ่ายหนี้เก่านะกลายเป็นพอกพูนหนี้ขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาเนี่ยเออ ผม อยากจะบอกว่าไม่ต้องไปทำให้เสียเวลาหรอก <laughs> จริงๆปล่อยให้กระบวนการย่อยสลายมันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าเออนะครับหลายคนอาจจะงงให้กระบวนการย่อยสลายเป็นไปตามธรรมชาติอะไรคือก็ ก็คือมันปล่อยไปตามธรรมชาติอะ จะเจ๊งก็ต้องให้เขาเจ๊งไป ไม่มีประโยชน์และมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่รัฐบาลจะสั่งให้ธนาคารมาปล่อยกู้ให้นะครับเป็นไปไม่ได้ธนาคารไม่ปล่อยแล้วธนาคารเขาเก่งนะเขาดูแป๊บเดียวเขารู้แล้วว่าปล่อยไปกูไม่ได้เงินคืนแน่นะครับแต่ถ้ารัฐบาลบอกว่าอ้าวไม่เป็นไรให้บสย.ค้ำประกันนะความซวยไปตกอยู่ที่บสย.นะฮะตอนนี้หลายคนรู้จักบสย.หลายคนไม่รู้จักบสย.ต้องบอกว่าบสย.คือหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่รัฐบาลตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะค้ำประกันเงินกู้ให้กับลูกหนี้ที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะผมบอกเลยตอนนี้บสย.ก็อ่วมมาก <laughs> อ่วมมากหลายแสนล้านนะโดนเคลมไปหลายแสนล้านแต่ผมจำตัวเลขไม่ได้ไม่อยากพูดเยอะแต่เป็นว่า ปล่อยเป็นตามธรรมชาติไปครับ ปล่อยให้มันย่อยสลายตามธรรมชาติไปสำหรับธุรกิจ SME ไหนที่ไปไม่รอด จริงๆ มันไม่ใช่ไปไม่รอดเพราะไม่มีเงินหรอก มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ต่อให้มีเงินให้ไปอีกไม่กี่เดือนก็ไม่รอดอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นแก้ให้ถูกทางนะครับ แก้ให้ถูกทาง แต่ถามว่าแก้ยังไง ผมตอบไม่ได้ เพราะผมเป็นแค่ที่ปรึกษาการเงิน <laughs> เท่านั้นนะครับ ก็ฝากกันไว้แล้วกันสำหรับเจ้าของธุรกิจ SME ท่านไหนนะฮะที่มีหนี้และรู้สึกว่า ธุรกิจเรายังไปได้อยู่ แต่เราขาดแค่ความเข้าใจ ขาดแค่ทีมงาน ขาดแค่ประสบการณ์ในการเจรจาต่อรอง แต่ถามว่าคำว่าขาดแค่เนี่ย มันก็เหมือนกับ มันนิดเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไอ้คำว่าขาดแค่ประสบการณ์ ขาดแค่ความรู้ความเข้าใจด้านการเงินเนี่ย มันสำคัญนะครับ เพราะว่าอะไร ในการเจรจาต่อรองหนี้กับธนาคารเนี่ยนะ ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์มากพอ คุณไม่รู้เขารู้เราแบบผมรู้เนี่ย เจรจาหนี้แก้ไขหนี้แล้วคุณจะเสียเปรียบนะครับ ที่เข้าเรื่องนี่คือโฆษณาบริษัทตัวเองแล้วนะฮะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่นะครับ มีปัญหาเรื่องหนี้นะครับ อยากจะให้ทีมงาน Antonio นะที่เราเป็น อาชีพนี้โดยตรงนะครับ เขาเป็นตัวแทนในการเจรจาหนี้ให้เรายินดีรับใช้นะครับ ก็ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้น ไลน์ ไว้ให้แล้วกันนะ ขึ้นตัว ตัว ตัววิ่งไว้ให้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ สนใจเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปละนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะฮะ แล้วก็เอาเป็นกำลังใจช่วยนะครับ ธุรกิจ SME ทั้งหลายให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ